ตอนเที่ยงครึ่งอะ ไม่หมายถึงว่าเผื่อมันมีอีกฉันก็ไม่รู้ป้ายมันไง
อย่ารวมนะ
เข้าใจไหม ก็เก็บป้ายมันไว้ก่อนไงมันเก็บไว้ไม่ได้หรอก
แล้วเหลืออีกกี่งาน 4-5 งาน ไปลูกค้า
ไปกันต่อกับเหลืองยาวค่ะ
35แถมแก้วให้แม่หน่อยใครเอาลูกรีวิว ลูกรีวิว33ค่ะแถมแก้วให้แม่หน่อย
พี่มาให้หนูหยิบอะไรมาบ้าง
แถมแก้วไปใบหนึ่งนะแม่นะ
พี่หยิบมาเผื่อได้เลยพี่บอส
แต่ละคนทุกหมู่ทุกเหล่า
ไม่แล้วเมื่อกี้เราสลับรองเท้ากันตอนไหนวะ
ก็พี่เนี่ยถอดถุงมือแล้วก็มาใส่คู่นี้หนู
เอาลูกค้าใครรับรีวิว 3,300 ค่ะแถมแก้วไป
ราคาลูกรีวิว 3,300 บาทค่ะแม่
พี่นิชากรบอกว่าอยากได้แก้วสะสมได้10ลูกแล้ว
จริงเหรอแม่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอแม่ซ้ำหรือเปล่าบอกได้นะถ้าซ้ำแล้วบอกหนูได้นะ
เอา ใช่เอาสีอื่นบ้าง
เอาสีอื่นให้
จะได้เก็บเป็นคอลเลกชันไป
เลิศอ่ะ
เอาแม่33จ้ะ33น้องเหลืองค่ะ นี่ตัวอะไรวะ
แม่ เออหนูงงมากทำไมเดี๋ยวนี้คือแบบคนถามหางานเสื้อยีนขายดีมากแม่หมดทุกป้ายเลยบอกอ้าวรับรีวิวเลยเหรอหนูเพิ่งสวมตัวแรกนะแม่
โอ้ยน้องหมี เสื้อยีนขายดีมาก เสื้อยีนหนู แถมแก้ว ฮะแม่เอาแล้วใช่ไหม
พี่จันทกรรับรีวิวค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะแถมแก้วแม่เปิดต่อหรือพอแค่นี้
ขอบคุณค่ะ เปิดต่อไหมหรือพอแค่นี้
เปิดต่อหรือพอแค่นี้
ถ้าเปิดต่อเราจะไปรายการต่อไปให้
ใครจะเอาต่อไป33ไม่เปิดเอาไหม
หรือบอกหนูได้ว่าเปิดอีก20ตัว
พี่อ้อไปไหนวะ พี่อ้อ
พี่อ้ออยู่ไหมนี่
ชอบแบบเมื่อวานเหรอแม่เอาอีกเปล่า เปิดต่อพี่อะไรได้คะ
แม่บอกว่าอะไรเปิดต่อ10ตัวค่ะ
พี่จันทกร
แม่เอาสนุกปะเนี่ย
แม่เอาอีกไหม เปิดต่อหรือจะเอาไปลุ้นเองโกรธแล้วนะ เปิดต่อหรือเอาไปลุ้นเอง
อุ้ยสวย
เอาไปลุ้นเองไหมแบบว่าคนอื่นจะได้ไม่เห็นเรา เกลียดไง
แต่ใครอยากได้นะคะลูกค้าอยากได้แบบเป็นขายปลีกเนาะ
ขี้เกียจเปิดไงเรื่องของเรื่อง
ใคร อยากได้แบบเป็นรายการปลีกก็
เอาแม่เลย
ไปอุดหนุนตามพี่ๆเขาพิมพ์คำว่ารับขายได้เลยนะคะเพราะว่าเราขายได้ยกลูกนะแม่ไปทั้งหมด
หนูเก็บเลยนะ
สำหรับแม่ๆ
แม่หนูเก็บเลยได้เปล่า
สำหรับแม่ๆที่ซื้อสินค้าจากเราไปสามารถทิ้งพิกัดไว้ได้
รอเก็บอยู่แล้วเนี่ย
นี่
แม่เก็บเลยนะ
สวยมากแม่น่ารักเลยค่ะข
ถุงมาแล้วถุงมาแล้วแม่
อโอกาสให้น้องเรียบก่อน
เก็บด้วยเหรอ
กางเกงค่ะ
เก็บเลยไหมเก็บเลยไหม
รับรีวิวกาง พี่
รับรีวิวกางเกงเอากางเกงด้วยใช่ไหมแม่
จันทกร เอากางเกงได้เหรอแม่
แม่พิมพ์ EP 2ให้หนูหน่อยนะ 2,600 นะแล้วแคปให้แอดมินหน่อยนะ โว้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่ารับรีวิวกางเกงใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อ ไม่ได้เอาเสื้อใช่ไหม
ถ้ารับรีวิวกางเกงพิมพ์คำว่ารับรีวิว
เขารับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
EP 2พี่เปิ้ลให้ EP 2 ให้ 2,600 ค่ะลูกค้า
ใช่ ให้เขาไปไม่เป็นไร
EP 2นะพิมพ์ EP 2ให้หนูด้วยแสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเอานะแม่โอ้
เสื้อยีนว่างใช่ไหม
เตรียมถุงเกอร์เลยนะ
แย่เลย
เตรียมถุงเกอร์เลยนะ
สวยนะ
พี่ด้าสั่งซื้อได้เลย พี่ด้า
21
คุยเลิศอ่ะเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
แบบมันกดได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปแก้ในอัลบั้มก่อนไหม
แสดงว่าเราต้องใส่รายการเยอะมากๆมีประมาณ
ใช่
1,100 ล้านรายการอ่ะ
แล้วรายการร้านเราเยอะมากแม่อย่าไปสนใจปักหมุดไอ้ข้างล่างนะเพราะว่า
ใช่ ใช่หนูแค่ทำตามเงื่อนไข
โอ๊ยเธอเราพูดอันนี้ไปแล้ว
นะ
อันนี้เขาจะว่าเรา
ว่า
เพราะเราปักหมุดอย่างเดียว
ก็เราปักตะกร้าไงลูกค้าสั่งในตะกร้าตะกร้าตะกร้าไอ้เล็บต่อๆนะคะ
น้องพี่เนียติดต่อปะเนี่ย
ลูกค้าใครรับเสื้อยีนบางตัวนี้ป้ายเหลืองนะ
ลูกค้า รับรีวิวกางเกง
จ้า
EP 2แม่กางเกง
โอเค
EP 2ให้หนูหน่อยจ้า แล้วก็แจ๊บแจ๊บแม่พิมพ์ให้ติดคำว่า EP 2อ่ะ
กางเกงกระโปรงมีไหมคะ
กางเกงกระโปรงกางเกงกระโปรงกางเกง
กางเกงกระโปรงเหรอ
คูหลอดเหรอ
กระโปรง กูหลอด
กางเกงกระโปรงหมายถึงยังไงแม่แบบสั้นแบบ
ใช่ไหม มีลายล้วน
กระโปรงกางเกง
ยาว
เดี๋ยวเอาลายล้วนเดี๋ยวญี่ปุ่นค่ายทีเอาลายล้วนมาลด
อ่ะ
ถูกต้องกางเกงกระโปรงก็คือกระโปรงกางเกงใช่ไหมเออ
เออ ก็คือที่มันเป็นข้างนอกมันเป็นกระโปรงข้างในมันเป็นกางเกงอ่ะ
ไม่ได้อะ
ตีกันเลย
กูรู้เรื่องมากกว่าเดิมนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วยีกระโปรงยีนสั้นหนูมันก็มีกระโปรงเกงผสมนึกออกปะหนูก็เลยถาม
เออแล้วมันไม่ถูกตรงไหนวะกางเกงกระโปรงกระโปรงกางเกง
เอ้ยเนี่ยน่ารักเลย
เมื่อกี้ผ้าพี่อารีรัตน์ได้ใช่ปะ
ตัวไหนอะ
กางเกงเอ็รีวิวกางเกงอ่ะ
<laughs> ไปหมดแล้วรีวิวกางเกงพี่อารีรัตน์ใช่ไหมคะ
แล้ว EP 2ค่ะ
ใช่ค่ะพี่อารีรัตน์ค่ะขอบคุณค่ะลูกค้าแจ๊บๆหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ส่
ไอแมน
งโยนรูปได้เลยค่ะลูกค้าดูจากช่องทางไหนนะคะลูกค้าทักช่องทางนั้นได้เลยนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะเธอตัวเนี้ยลูกค้า นี่ก็ยีนนะแม่
น่ารักตะมุตะมิ
ช่วงเนี้ยเสื้อยีนบางอ่ะคนหาเยอะมากตอนแรกหนูมีเยอะมากๆหายหมดเลยแม่เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
แล้วมีแต่สวยๆใช่ค่ะไปใหม่
ตัวนี้เป็นป้ายใหม่ป่ะใช่ไหม ป้ายใหม่เนาะลูกค้าอุ้ยวันนี้เราเปิดป้ายใหม่กันแบบเสิร์ฟเลยเหลืองยาวค่ะ หลังเยืองเหลืองยาวค่ะลูกค้า ตัวนี้ยังว่างนะแม่กระสอบใหม่ 3,500 ลูกรีวิว 33 นะคะใครรับแจ้งได้เลยนะคะใครรับแจ้งได้เลยอุ้ยสวยมากดู
ความติดเอสเซอรี่
detail ดีแม่อารมณ์อะไรจึงสร้างแล้วก็
ชีดูยากหน่อยนะแม่
กระดุมน้องเป็นมุกด้วยอะแบบแป๊กๆด้วยอุ้ยสวยนะเนี่ย
น่ารักมาก
พี่สาว ใครรับแจ้งได้เลยนะคะแม่ หรือว่าแย่งกันหลังบ้านอยู่เอ่ย นี่แม่สวยนะ ใครรับพิมพ์ได้เลยนะคะ
LSS เท่าไหร่คะ
LSS นะคะแม่ราคาปกติหนูขายอยู่ที่ 3,200 วันนี้หนูลดให้แม่ช่วงนี้เราลดเอาใจกันไปเลยแม่ให้ 2,900 ค่ะแต่ถ้าลูกรีวิวอ่ะก็จะได้รับส่วนลดอีกนะคะลูกค้า200เดี๋ยวรอก่อนนะแม่
ดีนะพูดเบา
ลังเล ลังเลค่ะลังเลและกางเกงสวยแม่พี่ดาด้าจ๋าเอาไปให้หมดเลยแม่ สวยแน่นอนโซโซ สวยทั้งหมด ลูกค้าจ๋าสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเคยเข้ามาเนาะหนูขายยกกระสอบอย่างเดียวนะคะ สามารถดูสินค้าตัวอย่างได้นะ ที่หน้าบ้านนะแม่ หน้าบ้านหนูอะ
วันนี้มีความเซ็กซี่โชว์หลัง
เห็นไหมนะ แม่หนูขอตัดแป๊บหนึ่งนะ แม่เห็นตรงนี้ปะมันจะมีคำว่ารูปภาพ แม่ไปรูปภาพนะ แล้วก็อัลบั้มนะคะ ตรงอัลบั้มตรงนี้ หนูจะมีตัวอย่างงานเขียนไว้เลยว่าเสื้อขาวแฟชั่นป้ายไหนนะคะ ลูกค้ากางเกงยีนป้ายอะไร ลูกค้าสามารถไปเลื่อนดูได้เลยนะคะ หนูจะมีการอัปเดตเสื้อที่เข้ามาตลอดนะคะ แม่อาจจะซ้ำๆกันบ้าง แต่จะเป็นล็อตใหม่ๆ ข้างบนก็จะเป็นล็อตใหม่ๆ แม่สามารถไปย้อนดูได้เลยว่างานเราเป็นยังไงบ้างเนาะไปกันต่อค่ะลูกค้า ไปกันต่อ ตัวนี้เสื้อยีนบางลูกค้าป้ายใหม่
เสื้อยีนบางไปเร็วละเดี๋ยวพี่อะไรดูผ้าขนหนูนะยังอยู่ป่ะไม่รู้
ป้ายใหม่ป้ายใหม่ รอ LS ค่ะได้เลยจ้า
จ้า เหลือผ้าขนหนูกับ LHS เนอะอยากดูอะไรอีกไหม
แม่อยากดูอะไรอีกไหม
เสื้อยีนลูกค้าไม่ดูไหว อุตส่าห์อยากเปิดนะแม่
นี่ ฝากด้วยนะลูกค้า
ลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบปักนะเอาจริงๆ
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเนี่ยในนี้น้องมาผสมกันทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไปลุ้นๆกันได้เลยเนาะแม่
มีทั้งแฟชั่นเชิ้ตปัก
อันนี้เราก็มาเปิดเช็คงานกันค่ะหุ้ยสวยอะพี่เปิ้ลน่ารัก
น่ารักเนาะแซ่บๆเนาะ
เปลี่ยนก่อน
เอามีอีกเธอจะเอาอันไหน
รอว่าคุณหนูค่ะรอ
จ้า
F ได้แม่เดี๋ยวหนูตัดสายเส้นหนึ่งแม่
อ่ะ
F ได้เลยนะ
เธอจะเอา
หนูจะได้เก็บเลย
เราเดี๋ยวนี้เราขายอย่างนี้แล้วเหรอ
หลัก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 
เราขายแบบตัดสายเส้นหนึ่งิ
อุ้ยดูด
ยังไงลูก
นี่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 
แล้วก็เธอก็ใส่ให้ลูกค้าดูสิ
นางฟ้า
แม่เสือดงเสือดาว
แม่เสือสาว
แต่หนูชอบปักแม่บางคนก็บอกมีเสื้อแบบไม่มีปักบ้างไหม
เออเนาะ
เขาจะเอาไปรีดกันเองเปล่าหมายถึงว่าเขาไปเอาตัวรีดมารีดกันเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ บางคนเขาเอาไปรีดใช่ป่ะแม่บางคนเขาเอาไปตัดแขนแล้วก็ต่อเป็นแขนเขาเรียกว่างานอะไรนะพี่เปิ้ลอะไรทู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 อะไรนะ
ใช่แล้วก็ใส่ติดตุ๊กตาก็มี 2K อะไรวะอะไรทูทูอะไร
ไม่ใช่ทู material หรืออะไรที่พี่เปิ้ลที่เราเอามาขายแล้วมันไปหมดเลยอะ
ทูแมททีเรียลอ๋อแขนต่อ
ที่เป็นแขนต่ออะ เออเป็นแฟชั่นอะอุ้ยลูกค้าอันนี้ก็คือน่ารักมากพี่เปิ้ล
อ๋อ ใช่
adapt ไปลูกค้า มีปนๆไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามที่เราโชว์เลย
บางคนไปติดคอลูกไม้อะไอคอบัวคอลูกไม้บัวก็น่ารัก
ใช่ แบบนั้นน่ารัก
คอบัวน่ารักนะใช่
เอาไปทำราคากันนะคะแม่
แต่ช่วงนี้คือจะบอกเลยว่าเสื้อยีนขายดีมาก
ตัวนี้น้ำหนัก 45 กิโล
เมื่อกี้คือแบบช็อตหรอ
ลูกค้าเนี่ยคาร์บอยแจ็คเป็นคาร์บอยก็ได้เลยนะคะลูกค้า
ที่นี่ไม่มีใครเต็มสักคนนะจริงๆไม่มีใครเต็มสักคน
น่ารักลูกค้าเอาไปเถอะ
ทุกคนมารวมกันอยู่ที่นี่แม่
คนเต็มอยู่ไม่ได้
ใช่
มารวมกันอยู่ที่นี่แล้ว
ลูกค้าราคาลูกใหม่นะ35 นะคะลูกค้า
ก็จริงอ่ะ คนเต็มแล้วเราจะอยู่ยังไง ใช่ไหมพี่ต้อง
ราคาลูกใหม่ 35นะแม่
เอาพี่ต้องคุยกับมันแล้ว
ก็เนี่ย
พูดอีกก็ถูกอีก
คุยกับพริกแล้ว
พูดอีกก็ถูกอีกนะคนเต็มจะอยู่ตรงไหน
คนเต็มเราจะอยู่ยังไงคุยกับพริกหน่อย
เออ คิดได้ไงวะเออว่ะ
พี่ต้องพูดก่อนก็เลยคิดได้
วันนี้มัน MVP ว่ะ พริกมันมาเว้ยวันนี้
โอ้เมื่อเช้าหัวหมุนจัดเดี๋ยวพี่เดียเดี๋ยวพี่โต้งเดี๋ยวพี่บอส
ถามนิดเดียวเอง
นี่ ลูกค้าไม่ตอนแรกอะไม่อะไรหรอกเพราะพี่เปิ้ลเข้ามาลนหมดเลย
สวย
รีบเลย
แค่ถามนิดเดียวเอง อ้าวลูกค้าค่ะสวยนะ
ค่ะ
ไม่เปิดละแม่
มีสายเดี่ยวรวมไหมคะ
สายเดี่ยวโลหนูหลังเราเปิดไหมแล้วนี่หนูทำราคาให้แม่เขาใหม่ปะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้แม่ ใช่เดี๋ยวเราเปิดให้เพราะว่าพอเริ่มแบบเข้าสู่อากาศปกติหน้าของแบบประเทศไทยแล้วนะ
เดี๋ยวเปิดให้ใหม่ หน้าร้อนเหรอ เธอเขาบอกอาทิตย์หน้าจะหนาวอีก
เมื่อเช้าก็หนาวอยู่
โอ้ย ให้หนาวเหอะ
เขาบอกว่าจะหนาวลงไปเรื่อยๆถึงต้นเดือน
ไม่รู้อ่ะ จริงเหรออุ้ยพี่เปิ้ลตัวนี้สวย
จริงกรมอุตุเขาบอกมา
มีงานแนวช่างไหมคะ
แนวช่างเหรอแม่
ช่างมันได้ไหมแม่
แนวแบบหมายถึงแบบเด็กช่างหรือว่าคือแม่จ๋าคืองานหนูอ่ะจะเป็นโกดังหนูจะเน้นเป็นของผู้หญิงเนาะอาจจะมีบางรายการที่พอที่จะมีบ้างนะคะแม่
ช่างมันได้ไหม
มีแนว fairy คล้ายๆ
อะไรอ่ะ
มีแนว fairy เยอะๆได้
รายการอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะหนาวอีกนะ
ไหมอะแม่
เตรียมตัวเสื้อหนาวเลยบอกแล้ว item เราหนาวหนาวนี่คือลดอีกแล้ว
รถอีกแล้วเหรอ
ใช่ เพราะเรามันหน้าใหญ่ให้เยอะอยู่แล้ว
แม่ดู แบรนด์ต่ำ
ได้เหรอพี่โต้งเพลงหนักเธอ
ได้แล้วล่ะ
ลูกค้าเร็วโดนเนี่ยโดนละ
ได้แล้วอ่ะ
ได้ส่ง
ได้ฟิวดิ
ได้อะไรไหมได้ส่งคำร้อง
อย่าไปกลัวดิ
เออวันนั้นที่ส่งคำร้องไปมันบอ
ฟิว
พี่
กว่า
ไม่ได้ใช่ไหมมัน
ไอ้นี่ไม่กลัว
คำร้องเรา
ไม่เห็นหรอ
ดิ
ไม่มากพอไม่เพียงพอแบบ
เราเขียนน้อยไปเหรอ
พี่วันนั้นน่ะมันเอาหลักฐานมาให้ดูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ส่งคำร้องอันนั้นไปแหละ
เธอเขาอยู่นี่เธอนินทาเขาทำไม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้ลบต่อ
ไอ้แล้วตักลองตักตักตัก
แบน
จริงปะ
บอกพี่โต้งเลยแหละ
พี่ต้อง
สวยนะแม่เอาเถอะ33จ้า
ลนแล้วเนี่ย ทำสามค่ะ
แถมแก้วให้แม่ไป แถมบ่อยจังเว้ยหมดโกดังแล้วมั้ง
ดูดิ
แถมอย่างเดียวหลายหมื่นแล้วเนี่ย
ดูดิ จริง
งงมาก
แม่มีใครเราตอนปีใหม่อ่ะเราส่งของให้ลูกค้าตั้ง100 ใบ100 บ้านเนาะลูกค้ามีใครได้บ้าง
เกินจ้ะ
วาย
แม่เขาได้กันแบบเงียบๆแบบ
แบบว่าหมายถึงแก้วอันนั้นอะคือ100 ใบแต่ก็มีรายการยิบย่อยที่เราส่งกันให้อีกนะแม่ ไม่ใช่ว่าแบบว่าแค่100แล้วจบนะแม่
สุ่มนะสุ่มนะ
ฝากเอาไว้นะแม่สำหรับแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าที่เคยซื้อขายแล้วเนาะเราก็จะมี
อุ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะอยู่นะ
ส่งให้ ฝากเข้าบ้านผักหนูด้วยนะคะในโอเพนนะคะในโอเพนนะคะ
แบรนด์เยอะนะ
พูดตรงไม่ได้เดี๋ยวโดน ลูกค้าแบรนด์เยอะมาก
แชบ น้องเป็นเสื้อแฟชั่นยีนบางนะคะลูกค้าไม่ใช่ผ้าหนานะเป็นผ้าบางๆเนาะ
น่ารัก เปิดใส่เดี่ยวรวมเลยค่ะแม่จ๋าวันนี้หนูยังไม่เปิดนะเดี๋ยวหนูรบกวนแม่นะคะใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเปิดให้หนูรบกวนแม่เข้าบ้านเขียวเอาไว้นะคะเดี๋ยวหนูจะมีการแจ้งเตือนให้เนาะเพราะว่าวันนี้หนูมี
ใส่เดี่ยว ใส่เดี่ยวไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
list รายการขึ้นแล้วค่ะ
มี list รายการแล้วเมื่อกี้หนูจะ
ใช่
อันนี้ขอเป็นงานที่มันจำนวนน้อยหน่อยได้ไหมเสื้อในกางเกงในชุดว่ายน้ำใส่เดียวกัน
ใช่ เกงในชุดว่ายน้ำเนี่ยแม่โอ้โห500
เยอะมาก
ตัว
มันเยอะอะ
ถ้าแบบวันไหนเพราะว่าหนูอะพยายามหนูถามมันในกลุ่มเนาะแม่เพราะแม่อยากดูอะไรแม่พิมพ์มาได้เลยเนาะเราก็จะเปิดให้เนาะแม่แต่ว่าถ้าไหนวันไหนหนูมี list รายการให้แล้วแบบ
เปิดให้ได้
แม่จบไวอะก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดให้เลย
เดี๋ยวมันไม่ทันส่งไงไม่อยากให้ตกส่ง
ใช่ หนูจะส่งสินค้า
เปิดให้ได้แต่เปิดไม่หมดได้ไหมแม่
ทุกวันลูกค้าจันทร์ถึงวันเสาร์ไม่เกิน 3:30
หรือว่าพี่อยากได้ราคาในไลฟ์
อยากได้ราคาในไลน์ไหมแบบไม่เปิดนะแม่
แบบไม่เปิดเอาปะ แต่ไปเอาอย่างนี้ระหว่างนี้แม่ไปดูรีวิวในอัลบั้มก่อน
ใช่ไปดูรีวิวก่อนตามที่หนูบอกเลย
เสื้อสายเดี่ยว LTT นะแล้วเดี๋ยวให้ราคาในไลฟ์ไม่ใช่ราคาขายด้วย
ใช่เราจะแบบว่า
ไปดูก่อน
ราคาปล่อยใจแม่ตอนนี้
ราคาในไลฟ์
F ได้เลยนะ
เอาไหม
ราคาปล่อยใจเพราะว่าตอนนี้แม่ที่หนูลดราคากันอะเพราะว่าเดี๋ยวในต้นเดือนหน้าหนูจะมีน้องจีนมาลงอีกนะคะเราต้องเคลียร์พื้นที่นะแม่เห็นเราลงเยอะๆใช่
แต่ของลงเกือบทุกวันนะ มันต้องเคลียร์เพราะของเราลง2 วัน
ใช่แม่ลงตลอดอ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นป้ายใหม่นะคะป้ายเหลืองยาวนะคะลูกค้าราคาเสื้อยีนบางตัวนี้เนาะราคานะ 3,500 นะคะลูกค้าลูกรีวิวเอาไป
ของวันที่เท่าไหร่
3,300 ค่ะดูตัวอย่างงานกันนะคะ
9 อ้าวลูกค้าโอนไอส่งไปแล้วนี่
อ่ะ ใครรับแจ้งได้เลยนะแม่ แบบนี้เลยลูกค้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีปนกันไปนะคะลูกค้าผ้าดีนะแม่ตัวนี้ยีนบางค่ะ
ไม่จองเหรอ อ่ะแล้วดึงไปทำไมอ่ะอันนั้นลูกค้าจองบอก
อุ้ยตัวนี้สวยมากอยากให้ดู detail ใกล้ๆเลยอะแม่ detail คุณน่ารักมาก อ่ะแม่
อ๋อคุณแพรวน็อตเขาจองอยู่คุณแพรวน็อตเขาจองอยู่
ใครรับมาจัดไปได้เลยค่ะ ไปกันต่อ อ่ะแม่ ไว้ สวยนะคะลูกค้า
กระสอบหนึ่งประมาณ180ตัว45กิโลลูกค้าซื้อ2ลูกลด500ค่ะ
นี่ ซื้อ2ลูกลดอีก
ลดไป
ไปแม่ซื้อ2ลูกลด500 บาทนะคะกระสอบใหม่ 3,500 น้ำหนัก45กิโลตัวนี้ป้ายใหม่นะคะลูกค้าเหลืองยาวเห็นไหมลูกค้าป้ายใหม่ก็สวยเหมือนกันนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เด้อแม่ ดูงานกันก่อนงานปงงานปักมีในกระสอบพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะลูกค้า น้อง US เนี่ยลูกค้าพวกที่เป็นเสื้อยีนอย่างเงี้ยแบรนด์เยอะนะแม่ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะลูกค้า
อุ้ยเธอมันเข้ากับชุดเธอเซ็ตนี้ด้วยนะ
ใช่
มีไซส์เดียวไหมพรมไหมคะ
สายเดี่ยวไหมพรมมีที่พี่โตโต้โอ้ยเปิดวันไหนดีอะแม่สายเดี่ยวไหมพรม
มีค่ะ
tomorrow นะ
โอ้ยถ้าพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้เปิดสายเดียวทุกสายเดียวอ่ะ
สายเดี่ยว 2อัน สายเดี่ยว 2ลูก
หนูบอกให้
หมดเวลามันเยอะกระสอบละ300-400ตัวด้วย
พรุ่งนี้ขอแบบเปิดแบบงานหน้าร้อนเลยได้ไหม
เออเอาไหม
สรุปพรุ่งนี้หนาว
พรุ่งนี้หนาวเออ
<laughs> ลูกค้าอ่ะรายการที่หนูเปิดตะกี้นะคะเป็นป้ายตัวนี้เลยนะคะลูกค้าเหลืองยาวยีนบางค่ะ
ใครรับลูกนี้